วันนี้ผมจะ มาทำน้ำยาขนมจีนเนาะปูนานะครับเนี่ยอันนี้น้ำยาขนมจีนปูนาเนาะปูนานี่ประมาณสามโลเลยครับเนี่ยสามโลเนาะแกะไปเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะเอาไปตำนะครับนะเดี๋ยวผมจะมาแกะมันปูเนาะเนี่ย แกะได้สักพักนึงแล้วครับนะ แกะเอามันปูแบบนี้เลยเนาะ ถือว่ามันอยู่เนาะช่วงนี้ปูกันมันเลยครับเนี่ย อันนี้แฮบ่ได้ไปเอาในบ่อด้วยครับเนี่ย <laughs> ไปจับมาเมื่อคืนนี้เนาะได้ประมาณสามโลด้วยครับปูนาเนาะ เรื่องๆเลยเด้อครับนะเบิ่งไว้ เรื่องๆทั้งนั้นเลยเด้อครับนะเดี๋ยวผมจะแกะอันนี้เนาะมาตำแล้วก็เอาไปต้มด้วยครับนะ นั่นเนาะมันปูแกะได้ประมาณนี้เนาะ ในตัวนี้แค่ผมไม่ได้แกะเอาเนาะครับเนี่ยเดี๋ยวตำรวมไปเลยเนาะ ในตัวมันนี้ก็เยอะเหมือนกันเนาะเดี๋ยวผมจะ บอกอันนั้นเนาะผมจะตำรวมไปเลยเด้อ อันนี้เครื่องเครื่องเครื่องขนมจีนนะครับเนี่ยมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะ แล้วก็กระชายด้วยครับเนี่ยแล้วก็พริกเนาะเราไปต้มมาแล้วด้วยครับเนี่ย ต้ม พร้อมกับ เราจะใส่ ตีนไก่ด้วยครับมื้อนี้ อันนี้ต้มแล้วเราจะมาหั่นหั่นหั่นแล้วก็มาตำด้วยครับนะเนี่ยเนาะ ปูที่เราตำเสร็จด้วยครับนะเดี๋ยวผมจะเอาน้ำใส่เนาะ ปูสามโลก็ได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมากรองเอาน้ำปูกันด้วยครับนะ เนี่ยเนาะ กรอง อันนี้กรองเสร็จแล้วเนาะ น่าจะได้ประมาณนี้เนาะ ผมจะบอกเอาน้ำเยอะเนาะให้มันข้นๆนะครับนะ ขนมจีนเราจะได้นัวๆเนาะเดี๋ยวเราจะเอาไปเคี่ยวให้มันสักหน่อยเนาะให้มันฟูขึ้นมาเนาะ ไปครับผม เดี๋ยวเราจะเอามาเคี่ยวเนาะ ใส่ไฟอ่อนๆนะครับนะ น้ำปูเราอะ เรา จะใช้ไฟอ่อนๆนะครับนะจนเนื้อปูมันจะฟูขึ้นแบบนี้นะครับนะ เห็นบ่เนื้อปูจะฟูขึ้นแบบนี้เลยเนาะ ประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับนะ เดี๋ยวผมจะเอามันปูลงนะครับ เห็นบ่ เอาลงไปเลยนะครับนะ มันจะคนนิดหน่อยเนาะ ผมบอกเลยเนี่ยข้นๆเลยนะครับนะ ปูปูสามโลนะครับนะ ข้นๆเลยเด้อ พริกแกงที่ผมเตรียมไว้เนาะ ผมบ่ได้ตำเด้อครับนะผมปั้นเอาเลยเนาะให้มันละเอียดเลยเนาะ ใส่ลงไปเลยเด้อครับนะ ผมจะบ่ทำรสจัดมากเนาะเพราะว่าเดี๋ยวแม่กินบ่ได้เด้อครับนะเดี๋ยวแม่กับพ่อกินบ่ได้เนาะ ข้นๆเลยนะครับนะผมบอกเลย อือหือเบิ่งด้วยครับนะมันปูมันขึ้นมาเห็นบ่ เนื้อปูมันฟูขึ้นมาด้วยครับนะเห็นบ่ ผมบอกเลยน้ำยานี่สุดยอดเลยครับวันนี้ หากินยากนะครับเนี่ยนานๆจะได้กินทีเนาะ อันนี้ตีนไก่ที่ผมต้มไว้แล้วเนาะเดี๋ยวผมจะเอาลงเลยนะครับนะ เปื่อยแล้วนะครับนะ ต้มจนเปื่อยเลยเนาะ เดี๋ยวผมจะปิดฝาหม้อไว้เนาะ เดี๋ยวผมใส่ลูกชิ้นลงไปเลยนะครับนะ ใส่ลูกชิ้นไปเลยเนาะ เดี๋ยวให้ตักให้ดูนะครับนะว่าความข้นขนาดไหนเนาะว้าเบิ่งเนื้อปูด้วยครับเห็นบ่ ผมบอกเลย มันอุยหุยเลยนะครับ <laughs> มันปูมันหอมมากเลยเนาะ เดี๋ยวผมเอากะทิมาใส่เนาะ กะทิผม ขูดเองแล้วก็เคี่ยวเองเลยครับนะ เดี๋ยวเอาใส่ลงไปเลยนะครับนะ เคี่ยวให้มันแตกมันเนาะ แล้วก็เอามาใส่ด้วยครับเนี่ย ผมบอกเลยหอมมากเลยเนาะ หอมมันปูมากเลยอะ ได้กินเลยนะครับเนี่ยผมบอกเลย ทีแรกผมว่าทำน้อยเดียวเนาะ ใส่ไปใส่มาน้ำเต็มเลยนะ <laughs> ว่าเบิ้งนะครับว่า อู้หอมเนาะหอมมันปูมากๆเลยเนาะ เดี๋ยวเอาทิ้งไว้สักพักเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสนะครับเนี่ย เรามาปรุงรสกันนะครับนะ อันนี้ผงนัวเนาะ ผงนัวผมใช้ช้อนหนึ่งเลยเด้อ อ่ะแห้งแห้งหน่อยนึง อันนี้น้ำปลาร้านะครับนะใส่ลงไปเลยเนาะ น้ำปลาร้าผมใส่ซองทัพพีเนาะ ผมชอบกิน กะทิใส่น้ำปลาร้านำเด้อครับนะ เบิ่งนะครับนะ มันเนาะ มันมันขึ้นมาเลยครับนะ มันปูเนาะ นี่ ต้นหอมที่ผมหั่นไปแล้วเนาะ ผมบอกเลยเนาะ หอมๆเลยเด้อครับนะ เดี๋ยวผมเอาไปเสิร์ฟแม่เด้อครับนะเสร็จแล้วครับผม เสิร์ฟครับผม ทำนานอยู่ด้วยครับนะจนมืดเนาะทำตั้งแต่ บ่มืดแล้วนะครับนะเบิ่งครับนะ ข้นๆเลยนะครับนะปูอะ เดี๋ยวอันนี้เอาไปเสิร์ฟแม่ก็พอเนาะ ข้นๆเลยนะครับนะ มันมากเลยเนาะ ให้กินแบบจุกๆเลยนะครับนะ <laughs> นี่ เดี๋ยวไปเซิร์ฟครับนะ เดี๋ยวอันนี้จะเอาไปเซิร์ฟให้แม่นะครับนะ ซองจานเลยเนาะ บอกเลยนะข้นๆเลยนะครับนะ เบิ้งนะครับนะข้นๆเลยนะครับนะ
อืม
ผมบอกเลยน้ำยาปูเนาะนี่คุณแม่ผมมา
อืม
เป็นยังไง
แซ่บอยู่
แซ่บแซ่บอร่อย
ลอกสมหรือเปล่า
มาเด้อกินข้าวกินขนมจีนนะ
อ๋อลอกสูงกันเนาะ
กินขนมจีนนะมา
นี่นะครับนะฝีมือผมนะครับนะ พอเบิ้งนะครับนะ
อืม
ให้พอชิมเนาะ
น้ำยาขี้ปูน้ำยาขี้ปู
น้ำยาปูนา
น้ำยาปูนา อืม
เป็นไงฝีมือลูกชายโอเคปะ
อร่อยมากอร่อยมากอืมโอเค
โอเคแกงส้มนะครับนะ
อืม อืม
ไปครับผม
เออแกงส้ม
มาเลยครับนะ เสร็จแล้วด้วยครับของผมอ่ะ วันนี้ผมน่าจะกินเยอะเนาะ แต่ตักแค่นิดเดียวก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเพิ่มอีกนะครับนะ ข้นๆเลยนะครับนะ มะละนะ กินมะละนะครับนะ ถั่วฝักยาวเลยครับนะ ใบโหระพาเลยครับนะ อื้อหือ บ่ได้กินโดนเนาะ น้ำยาปูนี้ผมบอกเลยมันมันอร่อยมากเลยเนาะหอมหอมเนาะ ผมบอกเลยเข้ากันมากเลยเนาะกับลูกชิ้นปลาเนี่ย อื้อหือ ลองไปทำกินดูด้วยครับนะ ผมบอกเลย บ่ผิดหวังแน่นอนเนาะ อร่อยมากเนาะ อืม ทำกว่าจะเสร็จเนาะใช้เวลานานมากเลยเนาะ จนมืดเลยนะครับเนี่ย สุดยอดครับ น้ำยาปูนาบ่ผิดหวังจริงๆเนาะ เดี๋ยวผมขอเติมน้ำสักนิดนึงเนาะ น้ำแห้งเลยนะ <laughs> น้ำแห้งเลยอ่ะโอ้ มันหอมมากเลยเนาะผมบอกเลย ใช้น้ำยาหลายๆเนาะกินขนมจีนนะ ใช้น้ำน้อยนี่ บอกเข้าทานเนาะ เจอเจอเครื่องสูบน้ำผมเลยนะ <laughs> สูบน้ำอีกเดี๋ยวแห้งเลยนะครับนะ มานะครับนะกินขนมจีนน้ำยาปูนาเนาะ ผมบอกเลยรสเด็ดมากๆเลยเนาะ ขอตัวกินขนมจีนต่อนะครับนะ วันนี้ก็ลาไปแล้วเนาะ เด็ดมากๆเลยเนาะ